สวัสดีค่ะ หัวเหนียว
แกง
สวัสดีค่ะ เจ้าเยี่ยหัว
กุหลาบไอศครีม ไอศครีม
ฮะ
ไอศครีมแหม
เอ็น พี ซี สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ วันนี้งานแรกที่มิตซูสารคามนะคะ พี่น้องมาให้กำลังใจเด้อสารคาม แล้วก็เจอกันที่ กระนวลนะคะ ทุ่มหนึ่ง พี่แตนสารคามรอแล้ว โอ้ยหนึ่งพัน สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ โรซา ขอบคุณหัวใจ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
สวัสดีจ้า
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
เปิด ติ๊กต็อก เด้งมาพอดี ขอบคุณคุณคิว ขอบคุณพี่นิดา อุ้ยพี่แอปเปิลของขวัญชิ้นแรกขอบคุณด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัย ตอนนี้กำลัง สิเข่าสารคามแล้ว ขอบคุณดอกกุหลาบมากๆ กระทง น้องคนหนึ่ง เล่น เอ็น พี ซี นี่แหละ แต่ว่านางจะแบบมีกระทงทรงมานางสิแบบ กระทง นี่ไง นี่ไงตัวเอง ตัวเองมาดู พ่อ นี่เขาเกตไหมเป็นมอ
อ๋อ เขาย้ายมาตรงนี้เหรอ
แล้วบอมันอยู่หม่องใดตองเลยมันหรอบ่ เออ นี่ข้างหน้านี่ เรามาซื้ออยู่นี่
ร้านทีแพงอยู่ดิแถว บ้านสามหลังตะกี้บ้าน
อันนี้ อ๋อ โจ โจรับ
อืม
อ๋อ
อ๋อ เอาเนี่ยเนี่ยเพิ่นตั้งไลฟ์สดบ่
อ๋อ
เพิ่นตั้งไลฟ์สดบ่โจ
โจบ่ได้
เพิ่นคือตั้ง
โอ้ <laughs> เจ้าก็ได้เนาะ เขาสำคัญฉันสำรอง น้องบอยหล่อจัง อร่อยไหม
อร่อย
น้ำลิ้นจี่
เออแต่ก่อนมันมีไหม
มีค่ะ
แต่เราไม่รู้จักซื้อใช่ไหม ซื้อแต่ชาเขียวกูบ่กิน นี่ตัวเองอย่าจบ ขอร้องช่วงนี้ ช่วงนี้คืออย่ายั่วทำอะไรไม่ได้
ขอบคุณใจส้ม อู้ สีกระนวลอาจสิอยู่ได้บ่โดนเด้อจ้าเพราะว่าอันมีงานต่อพี่น้องขอโทษหลายๆ
แต่ก็ให้พี่น้องไปหลายๆโลด จะได้เจอกัน
แม่นเพิ่นบอกว่าอยากถ่ายรูปน้ำอาจจะบ่ได้
เอ็นพีซีอย่างจะมาห้องกากๆจริงๆเขาก็บอกค่อยๆแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยบอกค่อยๆสิ
บอกแบบตะมูตะมิเฮ็ดปากเฮ็ดตาแบบ
นี่
เฮ็ดปากบางๆน้อยๆจังซี่ เออ
ก็สิออดหัวได้
นอนไม่หลับเลยคะเออ <laughs>
ส่งส่งของขวัญอันใหญ่ๆมาแน่โอ้โห
เฮ็ดแอร์ เอ็น พี ซี นางฟ้าน้อยนั่นน่ะ
เล็บสวยเล็บยาวแล้วเดี๋ยวไปทำเล็บกันวันไหน วันไหนดียี่สิบสามได้ไหมพ่อ
ส่งพลังบวกอย่างนี้
ยี่สิบสองเขาอยู่นครพนมแล้วเขาต้องกลับมาอีก
บ่เอาบวกด้วยนะ โอ้ยนั่นเด็กบวก
อุ๊ยขอบคุณพี่มีใหม่ ข่อยก็งงคือกันว่าเข้าเจ้าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดมือจังสิ
มันคือจังการ์ตูนแหมคือจังหุ่นแหม
การ์ตูนติ จริงๆเขาวางธรรมดาก็ได้บ่
มันก็สิบ่คือตัวเนาะ
แม่นบ่
เฮ็ดคือจังลอยอยู่ในน้ำนี่นะ
คอมเมนต์พลังบวก ผู้ใด ลบ บอกทันที
บอกสามคนเลย
บอกสามคนแล้วมื้อเช้านี้ เอ็น พี ซี โรงแรมสวยหรูหรามากไปค้างมาแล้วอุ้ยขอบคุณมากๆค่ะพี่ขวัญข้าวน้องขวัญข้าวแฟนคลับบอสบอยส่งซุกี้แบบ สี่สิบสี่สิบดอก
อย่าลืม เอ็น พี ซี อยู่ดิตอนนี้
ขึ้นมิดซูบ่ายสามค่ะ เอ็น พี ซี หน่อยค่ะโย
นางฟ้ามื้อนี้มาไลฟ์สดกับผัว
ไผ่
เห็น
คอย คอย
นางฟ้าพาผัวมาไลฟ์สด
<laughs> คอยเป็นนางฟ้าติ
เออ
สติ นางเอกลักษณ์ ร้อยสิรุดแล้ว คืออย่างบ่เข้าใจ ยี่สิบเจ็ดมาสว่างแดนดินใช่ค่ะ ถึงถึงไหนนี่ล่ะ อุ้ยขอบคุณหมวก
สิเข้าอำเภอแล้ว
พี่ชายบ่แม่นบ่จ้าวะสัน
ผัว
อุ้ย สตินางเอกรุดแล้ว
ผัวได้นี่
ให้พ่อเฮ็ดกันน่ะพ่อเฮ็ดกันน่ะ
ผัวได้นี่
บอสสอสู่ชีวิต
ทุกคนทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ
ขอบคุณใจสมแม่
อุ้ยหัวใจสีส้ม
ที่แม่เนียนว่า
โอ้ย
เร็วๆนี่
สุกี้ เอียง
อีจวงหัว สุกี้ห่อนที่วะ